อะไรกับเคกันมาแล้วนะสำหรับงานประเพณีจากพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีนี้ สี่ถึงสิบสอง ตุลาคมภายใต้แนวคิดพลังศรัทธาจากพระประเพณีสุราษฎร์ธานีสู่นานาชาตินะครับ
ค่ะ
เรปริพันธ์วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมพูดคุยครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เบาเกียงน้อง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยิ้มออมแล้วครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับท่านครับก่อนอื่นเลยนี่แค่ถึงแล้วแล้วนะครับสี่ตุลาคมนี้ก็เริ่มมาแล้วนะกับประเพณีชักพระนะครับปีนี้พันธุ์พืชมั้งครับท่านครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ปีนี้ ได้รับ ความร่วมมือจากหลายๆส่วนเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับทางเทศบาลทางอบจแล้วก็จังหวัดนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยเหมือนที่ทางพี่เบาเกียงบอกนะครับว่า
อืม
มีแนวคิดในการจัดงานก็คือพลังศรัทธา
อืม
จากพระประเพณีสุราษฎร์ธานีสู่นานาชาตินะครับนะก็
ครับ
ค่ะ
งานชักพระนี่มันอยู่กับสุราษฎร์มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับนะ
อืม
เลยจัดมาเมื่อก่อนนี้เขาจะจัด ชักพระทางน้ำเพราะว่าสุราษฎร์ธานีนี่มีแม่น้ำตาปี
ค่ะ
แล้วก็จะมีคลองลอยทรายนะครับถึงเป็นสายน้ำหลักของสุราษฎร์ธานี
ครับ
อืม
พอหลังๆมานี่ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือ กลายเป็นเรือพนมพระทางบกเลยในนี้จะเป็นเรือพระทางน้ำนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ในนี้ ทางบกก็ตอนนี้มีอยู่เหมือนปีที่แล้วนี่อยู่ร้อยกว่าลำ
อืม
นะครับนะ
อืม
เลยมีคำขวัญประจำงานว่า ทำบุญลอยวัดในวันเดียว
อ่า
นะสามารถทำบุญได้เลยนะครับลอยวัดในวันเดียวเลยวันเดียวมหัศจรรย์นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ทาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะจัด ตั้งแต่วันที่สี่
ครับ
ถึงสิบสอง
ค่ะ
นะกิจกรรมก็จะ
อืม
คล้ายๆเดิมนะครับจะเหมือนเหมือนเดิมคือเราจะเริ่ม จัดกิจกรรมเนี่ย เรือพนมพระจะเข้ามาวันที่เจ็ด
ค่ะ
นะครับมามาที่
ครับ
บริเวณถนนดอนนอกนะครับตั้งขบวนที่บริเวณถนนดอนนอกหน้าเรือนจำเก่า ตรงนั้นแล้วก็วันที่แปดก็เริ่มเคลื่อนขบวนนะครับอันนี้คือคือกิจกรรมหลักๆครับไปเส้นทางเดิมนะครับวันนี้
ครับ
ค่ะ
ปีนี้
อ่า
<laughs> เส้นทางเดิมเส้นทางเดิม
นะคะ
ทางเดิม
เส้นทางเดิมค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยทูตวัฒนธรรมจากอุบลก็ยังมาร่วมงานกับเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับก็ตอบรับมาแล้วนะครับทางอุบลจะเอาเรือพนมพระไอ้เรือเทียน
ค่ะ
เทียนผ่าน
เรือเทียน
อ่
ชาครับ
พรรษา
าครับมาแล้วก็มี ขบวนของเขามาด้วยนะครับ
ครับโอ
อืม
มาชม้มารวมนะครับมารวมเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
ทีนี้การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนี่ยค่ะท่านรองส่งผลผันพือกับการท่องเที่ยวบ้านเรามั่งอะคะ
ก็เราไม่ต้องไปถึงอุบลแล้วนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
เราก็จะเห็นเทียนพรรษาเขารถอุบล
อืม
ก็เมื่อตอนเข้าพรรษาเนี่ยทาง ผู้ว่านะครับนะ
ค่ะ
ครับ
ท่านที่รุดก็ได้ไปแล้วเอาเรือ พนมพระเข้าไปนะของวัดอะไรบางใหญ่ท่าน
เรือพนมพระบ้านเราอะนะ
บางเย่ครับรีเลตนะครับ
ไม่ นะ อ่าครับถึงพอ ของออกพรรษาก็ ของอุบลนี่รู้สึกจะเอาเรือที่ชนะเรือเหมือนกันนะครับนะมามา
อืม
มา มารวมงานของเราตรงนี้นะครับซึ่งจะจอดได้ชมอยู่บริเวณสะพานนฤทธิ์นะครับ
อ
ค่ะ
อ่าตรงนี้
ืม
อ่าก็รอชมว่าปีนี้เรือของอุบลสวยงามผันพรือมั่งได้รับรางวัล
ครับครับครับ
อืม
มากัน
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นะครับอ่ะนะครับแล้วก็นอกจากจากพระแล้วนะครับเรายังมีการทำพุ่มหน้าบ้านด้วยนี่สืบทอดมายาวนานแล้วครับที่มันปลื้ครับ
ใช่ นะครับก็ สุราษฎร์ธานีบ้านดอนนะคนบ้านดอนนะเขาจะมีการตั้งภูมิหน้าบ้านวันออกพรรษาเพื่อให้
ค่ะ
คนที่ผ่านผ่านมาได้รวมทำบุญด้วยแล้วก็ ให้นิมนต์พระมาจากภูมิพระป่าตรงนี้
ผมหน้าบ้าน
ซึ่ง มีทีเดียวนะถ้าเท่าที่ทำได้แล้วเราได้มีการประกวดกันด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
มามีภูมิบางทางประกวดทางของชาวบ้านเองทางของราชการต่างๆที่สำคัญก็คือจะมีภูมิเมือง อ่าจะมีต้นโพทองที่บริเวณศาลหลักเมืองนะครับซึ่งทาง
อ๋อ
ท่านผู้ว่าจะเป็นคนไปชักในตอนเช้าของวันที่แปดนะครับตอนนี้ก็เชิญชวนพี่น้องชาวสุราษฎร์ได้ไปร่วมพิธีได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะก็มีทั้งภูมิหน้าบ้านนะภูมิเมือง
ใช่
เมือง
ภูมิอะไรค่ะภูมิหน่วยงานก็มีเหมือนกันค่ะทีนี้เดี๋ยวให้ท่านรองได้พูดถึงไฮไลท์สักนิดค่ะว่าในปีนี้เนี่ยทางในส่วนของทางเทศบาลก็ดีหรือว่าอบจก็ดีที่เข้ามารวมกันจัดงานเนี่ยค่ะมีไฮไลท์อะไรน่าสนใจกันบ้างคะ
ใช่ครับ ในส่วนของเทศบาลเองนะครับก็จะมีการจัดนิทรรศการ
ค่ะ
ประวัติความเป็นมาของเรื่องของการจัดงานประเพณี
ครับ
ชักพระนี้นะครับซึ่งจะจัดที่บริเวณสะพานนฤทธิ์เหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
เทศบาลเองก็จะมีการประกวดปุ่มผ้าป่านะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันเรือ
อืม
เป็นประจำปีอยู่แล้วมีทั้งเรือเล็กเรือกลางเรือใหญ่และก็เรือสนุกสนานของอสม
ค่ะ
มีการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะครับ ในส่วนของอบจเองนะครับอบจนี่ก็จะเป็นเรื่องของการ เรือพนมพระทางบกนะมาร่วมแล้วก็เคลื่อนขบวนจากหน้าศาลากลางไปนะซึ่งเป็นผู้ดูแลมีการประกวด เรือพนมพระด้วยนะครับนะตัวนี้ทางอบจก็จะมีถ้วยพระราชทานให้เช่นกันนะครับ
อืม
แล้วก็ ในส่วนของประเพณีต่างๆการแสดงต่างๆนะครับก็จะมีของ แยกและเยาวชนและมีมโนรานั่งตะลุงเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับมาแสดงที่บริเวณงานที่หน้าศาลากลางนะครับตรงนี้ก็เชิญชวนนะครับวันที่เจ็ด
ครับ
วันที่แปดก็เริ่มกระบวนแห่นะครับ
ครับ
วันที่สิบจะมีการมอบถ้วยพระราชทานให้กับเรือที่ชนะแล้วก็
อืม
ภูมิพระปาต่างๆที่ชนะ
อืม
การประกวดในครั้งนี้นะครับ
อ่ะเร่งเรือมีมีเรือได้มามั่งครับท่านรอบนี้
นี่นะครับ
เรือยาวครับ
อ๋อเรือที่
การการแข่งเรือยาวอืมมีข้องทีไหนที่ว่าดังๆที่เป็นตัวเก่งอะไรแบบนี้มารวมกันบ้างไหมคะ
การแข่งเรือยาวนี่
อันนี้ไม่ทราบ
<laughs> แต่ว่าน่าจะมีนะทางของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆกันนะคะใครที่ว่าเป็นพอฟังเสียงพากคือแบบเรียกนะ
ครับ อืม อ่า อ่าไปไล่กันแล้วครับหน้าวันลาพระนะครับอ่ะ
เออไปแลกกันได้ ค่ะ
อ่า
อีกหนึ่งที่สนใจนะสนใจกับกับวิ่งพรมน้ำมนต์ชมเรือพระนี่
อืม
อันนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากนักวิ่งนะครับ
นักวิ่งเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการวิ่งกลางคืน
อ่า
สามทุ่มครึ่งถึงจะวิ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่ารับจำนวนจำกัดนะครับประมาณ สองพัน ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ
อืม แค่เต็มแล้วใช่ไหม
ที่สำคัญคือเสื้อนี่จะสวยสีสันจะสวยมาก
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็วิ่งกันแบบสนุกสนานนะครับไม่ได้วิ่งเอาจริงเอาจังแข่ง
อืม
ไม่ได้เอาจริงนึงนะครับอ่านะครับในบรรยากาศก็คือจะสนุกสนานกัน
<laughs> อ่า
อืมครับ
ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
นะครับแล้วก็ ขาสมัครเนี่ยสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
นะครับขาสมัครได้ที่ไลน์ ไอ ดี นะครับลั่นสุราษฎร์นะครับตรงนี้ถ้าสนใจนะครับก็ยัง
ครับ
ค่ะ
สมัครได้เลยนะครับเท่าที่ทราบก็คือยังยังพอมี
อืม
แต่รับแค่ สองพัน
อืม
นะ
แบบ
ครับ
ครับแล้วก็
แค่สองพัน
ยังพอมีเสื้อให้นะครับ
เราก็วิ่งเส้นทาง จากสะพานอริตแล้วกลับไปสะพานอริตเหมือนเดิม
ค่ะ
หอนาฬิกานะนะแล้วก็ผ่านพนมเรือพระที่บริเวณหน้าศาลากลางแล้วก็จะให้
อืม
อืม
พระ
รับพรมน้ำมนต์อ่า
พรมน้ำมนต์ให้ นะครับ
น่าจะเป็นการวิ่งที่ชิลที่สุดแล้วเนี่ยค่ะเป็นแหล่ความสวยงามของเรือพระแล้วก็ให้พระได้พรมน้ำมนต์ไปกันนะคะและทีนี้ค่ะเราต้องคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานชักพระบ้านเราเยอะค่ะปีนี้ก็น่าจะไม่น้อยเลยมีมาตรการในการดูแลความเรียบร้อยพันธุ์พืชไหมคะท่านรอง
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ก็เราได้มีการประชุมแล้วก็มอบหมายภารกิจกันเรียบร้อยนะครับเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวซึ่งทททนี่คาดว่าเป็นแสน
ค่ะ
นะ
อืม
โอ้
ระหว่างวันที่สี่ถึงสิบสองเนี่ยจะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแล้วก็ชาวต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยจะนิยมมาเที่ยวมาดูเที่ยวงานกาชาดเอ้ยเที่ยวงาน
ค่ะ ค่ะ ชักพระ
ชักพระของเราตรงนี้นะครับซึ่ง ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆในทางสถานีตำรวจภูธรนะทางกองกำกับการเนี่ยช่วยกันดูแลวางแผนกันเรียบร้อยมีตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็อพปรของเทศบาลช่วยกันดูแลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
การชกจริงการวิ่งการกรีดกระเป๋าต่างๆเนี่ยนะครับนะ
อืมอาชญากรรมอะไรแบบนั้นนะ
อืม
ถึงจะมีจะมีประจำอยู่เกือบทุกทุกเส้นทางนะครับที่ทางตำรวจเขาวางกำลังไว้นะครับส่วน
อืม ค่ะ
เทศบาลเองก็เน้นย้ำในเรื่องของ ไม่มีการเก็บ ค่าจอดรถ
อ๋อ
ค่ะ
นะถ้าเห็นไอแจงนะครับน
ครับ อ่าอ่าครับ
อืมอืม
ะจอดได้นะครับจอดได้ริมทางสาธารณะนี่จอดได้ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ จะเน้นย้ำอยู่ตลอดก็คือพี่น้องชาวสุราษฎร์ ต้องเป็นเจ้าภาพต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับนะไม่ว่า
แต่บ้านที่ดี
ค่ะ
จะเป็นโรงแรมร้านอาหารรถสาธารณะต่างๆ
ครับ
ต้องมาช่วย โอกาสนี้ขึ้นราคา
อืมค่ะ
นะครับนะ ต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
ถือว่ามันเป็นหน้าที่ด้วยนะผมมานะเพราะว่า มันเป็นชื่อเสียงของชาวสุราษฎร์ธานีนะครับทุกคนต้องช่วยกัน
ค่ะ
นะครับดูแลคนที่มาเขาจะได้ประทับใจแล้วก็มาอีกนะครับที่สำคัญอีกอย่างก็คือในปีนี้นะครับทางอบจเนี่ยจะจัดอัศจรรย์
อืม
นะครับเพื่อที่ให้ผู้ชมได้นั่งดู
ค่ะ
ในเส้นทางถนนชนเกษมตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืมแล้วทีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวเนี่ยเมื่อถึงทันรองหวานและมาจากต่างจังหวัด
อืม ช่วยนะ ครับ
ครับ
ต่างอำเภออะไรมั่งค่ะเราจะสามารถแนะนำที่เที่ยวต่อจากงานชักพระนี่ท่านรอง
ก็ในจุดประสงค์ของของท่านผู้ว่าเองท่านบอกเลยว่า
ค่ะ
มางานชักพระแล้วไปต่อได้
ไปต่อได
นะ
ไปต่อ้ได้ครับ
ค่ะ
นะครับไปสมุยไปพังงานไปเกาะเต่าหรือจะไป เขื่อนหรือจะไปอุทยานเขาสก สามารถต่อได้ไป
ค่ะ
วัดเข้านาในอะไรไปได้หมด
อืม
นะครับโดยจะมี
อืม
ทางทททเนี่ยเขาจะทำบอร์ดประชาสัมพันธ์ไว้ให้
ค่ะ
สำหรับคนที่เข้ามาเที่ยวนะครับ
ครับผม
อืม
อ่ะไปเที่ยวกันแล้วก็มาดูสุขภาพกันนิดนะครับ
อืมต้องดูแลตัวเองก่อน
<coughs> โรคภัยไข้เจ็บตอนนี้นะครับนะโรคของไข้หวัดใหญ่
<laughs> นี่เริ่มเริ่มไอเริ่มไอเขาแล้ว
เริ่มไอแหละ
ไปแล้ว
อาร์ เอส วี ครับท่านครับคือไอ้เหลานี้ตอนนี้เนี่ย
อื มค่ะ
เดี๋ยวผมไม่ใช้แล้วไอ้เฉย
ก็อันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาก็ให้มีการเฝ้าระวังโรคระบาดไข้หวัดใหญ่แล้วก็ อาร์ เอส วี นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจทางซ่องนะครับไอ้หวัดใหญ่นี่มันมีอยู่
ค่ะ
เอ บี ซี นะผมนี่เอ
ค่ะ
มาแล้ว อ่าเป็นมาแล้วนะครับไข้หวัดใหญ่
อ๋อ
อาการเหมือนไข้หวัดแต่มันหนักมากเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็มีการ
ค่ะ
ถ้าแก่ๆนะอาจจะเสียชีวิตได้
โชคดีเราไม่แก้ค่ะท่านรอง
เราไปแก่ที่ <laughs> นะครับ
ค่ะ
ส่วน อาการต่างๆมันก็เป็นทางเดินหายใจมีไอมีจามนะครับในที่ที่ที่ ที่พบนะครับแต่ที่สำคัญก็คือไอโรคติดเชื้อ อาร์ เอส วี
อืม
น่าจะอยู่ในเด็ก
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กที่ต่ำกว่าสองปีน่าเป็นห่วงกับผู้สูงอายุนะครับก็คือระบบทางเดินหายใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับซึ่งมันสามารถติดต่อได้ง่ายนะนี่สาธารณสุขเขียนมาให้นะครับมันติดต่อได้ง่ายนะครับ
ค่ะ อืม
เชื้อมันสามารถอยู่ตามโต๊ะตามไรได้เลยถ้าว่า
อืม
พอเราไปสัมผัสเนี่ยก็มีโอกาสติดได้นะครับถึงถ้าเกิด
อืม
มีไข้สูงนะครับปวดหัวรุนแรง
ค่ะ
ชักเกร็งอะไรต่างๆเนี่ยต้องรีบพาไปนะครับโดยเฉพาะเด็กต่ำกว่าสองปีนี้ถ้าเราดูอาการแล้วหายใจแรงๆนี้
ค่ะ
หรือว่าไม่กินนมเบื่ออาหารเนี่ยไม่กินนมอะไรเนี่ย
อืม
ควรพาไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ร้านเองแล้วนะ
ค่ะ
ครับเพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้สามวัน
ครับ อ๋อ
นะครับเป็น
เฉยๆนี่ครับไอ้วีน
ไม่รู้ว่าเจอนี่ไหมแต่ว่าเป็นอาการเหมือนกันเลยครับเป็นไข้หวัดอะไรเนี่ยแล้วก็พาข้าไปโรงพยาบาลครับไม่กินนมก็เลย
อ่า แล้วก็ไม่กินนมไม่กินเลย
ค่ะ
ส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ
ค่ะก็ต้องสังเกตอาการนะเมื่อที่ท่านรองว่าโดยเฉพาะเด็กเล็กๆแล้วก็ผู้สูงอายุนั่นเองค่ะทีนี้ท่านรองต้องฝากพี่น้องประชาชนค่ะป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองกันสักนิดค่ะวันนี้ท่านรองว่าอาจจะไม่ได้เป็นหม้อนะแต่เป็นห่วงและ
ใช่ครับ ใช่ อ่า
<laughs> เอาฝากฝากให้ดูแล
<laughs> ก็ ที่สำคัญก็คือเหมือนที่บอกว่าเราต้องดูแลรักษาความสะอาดมันล้างมืออะไรพวกนี้
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ออกจากบ้านก็ใส่แมสนะ ซึ่งแมสเมื่อก่อนเราจะสังเกตว่าตอนที่โควิดระบาดเนี่ยใส่แมสเนี่ย กันเกือบทุกคนเลยนะนะครับโรคทางเดินหายใจก็น้อยไม่เจอกันนะครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปในที่ชุมชนมากๆแล้วก็ หลีกเลี่ยงการหอมแก้มหอมอะไรนะเพราะบางที่
อ
อ่า
เรา
ครับ
ืม
ก็ติด เชื้อรับเชื้อมานะเราก็ไม่รู้นะครับนะอาจจะติดเด็กเด็กได้นะครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำความสะอาด
อืม
บ้านทำความสะอาดของเล่นอุปกรณ์ต่างๆของเด็กให้สะอาดเสมอตรงนี้นะครับจะช่วยอย่างน้อยก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้นะครับแล้วก็ให้เด็กกินของที่มีประโยชน์นะครับตรงนี้ก็จะทำให้สุขภาพของเด็กดีขึ้น
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับคุณหมอแนะนำมานะครับไม่ใช่ผมแนะนำ
อะไร <laughs> คุณว่าแนะนำมานะครับ
ครับ
ค่ะ
อะไรวันนี้เล่นข่าวชาวใต้วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับท่านครับก็เลยอีกเจ็ดวันนะครับสำหรับเอ่อ เกษียณอายุราชการของท่านด้วยนะครับปีนี้
อื มค่
ครับผม
ครับวันที่สามสิบกันยายนนี้แล้วนะครับอีกเจ็ดวันนี้อยู่จนตลอด
ะ
อยู่ครับอยู่ไม่ไปไหนครับ
ไม่ <laughs> นะครับให้ท่านไล่เล่าอีกหนึ่งครับในชีวิตราชการครับเริ่ม
ค่ะ
ผมก็ รับราชการครั้งแรกก็เป็นประธานอำเภอเกาะพะงัน
ก็พันอ๋อ
ครับสุราษฎร์ธานีปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
โอ้
ค่ะ
ครับนานมากนะ
สามสอง
โอ้
โอ้สามสอง
น้องเกิดได้เล็กน้อยตอนนั้น <laughs> ค่ะ
สาม สามสิบหกปี นะครับสามสิบหกปี
สามสิบหกปีนะครับ
อืม
ก็ วนเวียนอยู่ในสุราษฎร์อยู่ บ้านนาเดิมพุนพิน แล้วก็ศาลากลาง นะครับ
อ่ะอันนี้เป็นนายอำเภอใช่ไหมครับ
ไม่ครับเป็นปลัดครับ
เป็น
ผมไม่เคยเป็นนายอำเภอในสุราษฎร์ ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผมไปเป็นนายอำเภออยู่สามจังหวัด จะเนะนราธิวาส
อ๋อ
แล้วก็ สิเกา ลำทับกระบี่
ผมพี่
ห้วยยอด เมืองตรัง แล้วก็ไปรัฐจังหวัดกระบี่
ค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นนายอำเภอสุราษฎร์เลย
กลับมา ไม่มีครับกลับมาเป็นรองผู้ว่า
อืม
ครับ
สุราษฎร์สี่ปีนะครับอ่าสี่ปีก็จริงๆแล้วก็ถึงไปอยู่ที่ไหนก็
พี่ปีครับ
อยู่นี่นะครับไม่ได้ไปไหน <laughs> อยู่ที่นี่ตลอดตั้งสามสิบกว่าปีนี้แหละครับนะ
ครับ
ก็เกษียณแล้วก็ไปเป็นคนเกาะชาวเกาะ
ได้เป็นชาวเก
อ่า
ชาวเกาะ
ชาวเกาะสมุยนะครับ
าะ
เกาะสมุยนะครับผม
อ่า
ค่ะ
มีข้อคิดได้บ้างกับในการปฏิบัติราชการมาสามสิบปีครับที่ฝากน้องๆรุ่นหลัง
เอ่อ ก็ ผมจะพูดกับลูกน้องเสมอว่าในการทำงานนะครับ ถ้าเราทำทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องนะ
ครับ
ก็จะไม่มีวันผิดนะครับ
อืม
เลือกทำสิ่งที่ถูกอย่าเลือกทำสิ่งผิดอย่าเห็นกับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับเราเป็นข้าราชการนี่ ไม่รวยครับแต่ก็ไม่จน
อืม
อยู่ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อยู่ได้จนกระทั่ง ตลอดชีวิตเรานะครับตรงนี้ถือล่วงอย่างเดียวเราตลอดผมจะย้ำ
อืม
อืม
กับน้องๆเสมอว่า ให้ตั้งใจทำงานนะครับเราเป็นข้าราชการแล้วก็ ที่สำคัญคือ อย่าคิดทุจริตนะครับก็จะอยู่ได้สบายนะครับ
ค่ะ อืม
สี่ปีกับรองผู้ว่าสุราษฎร์พันธุ์พืชมั้งครับ
ก็ ผัวสามคนนะผมมา
โอ
อื้ ม
สี่ปีนี้ผัวสามคน
ค่ะ
ท่านวิชวุฒิท่านเทศดาและก็ท่านธีรุตนะครับก็แต่ละคนก็แต่ละอย่างกันไปนะตามสไตล์ของผู้ว่า
อืม
อืม
เข้าไปแต่เราก็ทำงานนะครับทำงานแล้วก็
ค่ะ
คือตั้งใจนะครับว่าจะกลับมาเกษียณที่สุราษฎร์ ก็บอกกับ
อืม
เพื่อนไว้ถึงเพื่อนเขาก็ช่วยให้ลงนี้ตอนนั้นก็เลยได้มาอยู่สุราษฎร์นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ก็เป็นนายอำเภอนานทั้งนิดแค่นั้นเอง
ครับ
เป็นนายอำเภอสิบกว่าปี นะครับเขาเป็นกันเจ็ดแปดปี
<laughs> สุราษฎร์นี่ท่านดูแลด้านไหน
ค่ะ
ผมดูความมั่นคงครับ
หลักๆความมั่นคง
ตอน
อืม
นะครับ
นี้นะครับ
อ่า
มาใหม่ๆก็ดูสังคม
อืม
ตอนนี้ก็ดูความมั่นคง
อืมค่ะ
โอ้
ก็จะเห็นว่าท่านทำงานหนักตลอดนะตอนที่ท่านได้เป็นรองผู้ว่าอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ได้ทำคุณประโยชน์มากมายเหลือเกินค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งภารกิจของท่านก็คือเนี่ยมานั่งแลกกับเราในรายการนะคะ
ครับ เออมานั่งเล่นกับเรากันนะครับสี่ปีเต็มๆนะครับอ่า
ใช่ สี่ปีก็ประมาณสัก
อืม
สามสิบครั้งนะมั้งนะ
ทราบที่ว่าครั้งได้
ได้ครับ
คาดตักครั้งท่องครั้งนะ
<laughs> อ่ารายการเล่นข่าวชาวใต้ต้องขอบพระคุณตันมาร์กนะครับกับสี่ปีที่ผ่านมานะครับให้เกียรติทางรายการมาโดยตลอดกับขอบคุณตันมาร์กครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอให้ท่านได้เกษียณย่างเกษมนะคะมีความสุขกับการเป็นเอ่อเจ้าของสวนชาวสวนที่ที่ท่านว่าได้ไปทำสวนใบใจแล้ว
ครับขอบคุณครับ เจ้าก็ ครับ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 
เออขอบพระคุณน้องหมากัน
ขอบคุณ
ขอบพระคุณมาก
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เลยค่ะ อ่ะแล้วก็นี่ก็คือในช่วงของจับกระแสใต้ค่ะช่วงหน้ามีข้าวมาฝากกันละแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักเดียวค่ะ